สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ร้าน GTR Bike ก็จะมาแนะนำจักรยานนะครับ ตัวนี้เป็น Keysto นะครับ เฟรมอลูมิเนียม ล้อ 26 นิ้ว ตัวนี้เป็นเฟรมซ่อนสายด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ชุดเกียร์ของ LT นะครับ ชุดเกียร์ของ LT นะครับ ตัวนี้มี 16 เกียร์นะครับ โช้คสามารถปรับล็อกได้ครับ ข้างหลังนะครับ 8 speed นะครับ ด้านหน้านะครับมี 2 ใบครับ เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ ออกกำลังกาย ตัวนี้เป็นไซส์ 13 นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้าน GTR Bike 08 02 51 58 85 นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ แอดไลน์มาสั่งได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับ จะส่งเป็นคันหรือจะส่งเป็นกล่องก็ได้นะครับ ส่วนราคาก็อยู่ใต้คลิปนะครับ สำหรับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ หรือท่านใดจะเข้าไปดูในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ search คำว่า GTR Bike นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ และก็กดหัวใจให้ด้วยครับ คลิปต่อไปจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเรารีวิวให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ